สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยคลิปนี้จะพามาตามตัวเลขกับแม่นานะคุณผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะคะแม่เฮาบอกว่าให้โทรมาตามในโค้งสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมเพราะเลขของแม่นาเพิ่นว่า เพิ่นได้เลขมาจากอาจารย์เนาะคุณผู้ชม เลขอาจารย์เป็นผอเนาะค่ะ อยู่โรงเรียนไกลๆเฮือนแม่นาเลยนะคุณผู้ชม เพิ่นย้ายมาอยู่ใหม่ตั้งแต่เพิ่นย้ายมาอยู่เนาะค่ะ เลขของอาจารย์เข้าทุกงวดเลยนะคุณผู้ชมมีงวดที่ผ่านมานะคุณผู้ชม เลขของอาจารย์เพิ่งจะหลุดงวดเดียวเนาะค่ะ งวดนี้แม่นาว่า เพิ่นจุดแล้วนะคุณผู้ชมเพิ่นจุดในโค้งสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตัวเลขที่ดีหลายนะคะแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ น้องโอโซนใจดีนะคุณผู้ชมห้องบอกเลข จังๆเลยนะคุณผู้ชมแค่สองชุดสองหางเนาะค่ะ หลังจากที่น้องโอโซนบ่ได้บอกโดนแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าปกติแล้วน้องโอโซนเพิ่นเป็นเด็กมีเส้นนะคะถ้าเพิ่น บ่ มักอีหลีนะคะหรือว่ามีแนวดลใจเพิ่นเพิ่นจะบ่บอกเลยนะคุณผู้ชมถามจังไดก็บ่บอกนะคะแต่ว่างวดนี้พ่อน้องได้ยินเสียงแอดมินโทรไปนะคะ น้องบอกว่าอยากกินขนมนะคะ น้องก็เลยบอกเลขนะคุณผู้ชมเพิ่นว่าเลขออกแท้นะคะ ออกแท้ของน้องจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดนะคะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมักถ้าชอบก็จัดนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เลขของน้องโอโซนนะคะในคลิปนี้แล้วก็เลขธูปของผอ.นะคะหน้าโรงเรียนแม่นาจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดก็ไปติดตาม รับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งช่องกับแม่นาพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
เลขกันอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ อ๋อเลข
จุดธูปไม่ได้
เลขจุดธูปสามตัวได้ยังแม่
ฮะ
สามตัวได้ยังสามตัว
ศูนย์แปดสอง
ปาดคืองามแต่นอเลขเนาะตรงเลขดังอีกแล้วแม่
ฮะ
ตรงเลขดังอีกแล้ววะ
อันนี้มันถือก็เลขดังอะนะ
ศูนย์แปดสองงามเนาะแม่เนาะอ๋องวดนี้เพิ่นจุดงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปบ่ครบเนาะแม่เนาะ งวดนี้จุดครบเนาะงวดนี้เนาะ เพิ่นว่าโอ้มักบ่แม่งวดนี้
จ้ะ เอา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 คุยกันน้ำมันเนี่ยเอา
อ๋อฮัลโหลโอโซนแม่แพ้ค่ะ ไอโอโซน เลขออกหยังบอกแม่แน่
แม่แหวครับ
ครับสวัสดีครับโอโซน เลขออกอะไรลูกฮะ
อาเลขออกศูนย์สอง
ศูนย์สองตัวเดียวบ่ลูก
ครับ
โอ้
เตอร์
สองตัวออกแน่ๆมันบ่ลูก ปาดศูนย์สองโอ้ยให้เดี๋ยว
มีขนมไหม
มีมีเดี๋ยวถ้าเลขออกมีลูกให้มาตรงๆเด้อตัวนี้เด้อ ไอ้ตัวนี้โอเคครับศูนย์สองเนาะลูกเนาะ มาแท้เนาะ แม่นาโอ้ยโอโซน <laughs> บ่จะบอกเลขว่างสายเลยปาดคือจบแต่ละงวดนี้งวดนี้น้องได้บอกได้บอกเจ้าบ่หรือว่าบอกรอบเดียว
บอบอบอ
ปาดบ่แม่นสิมาอีหลีบ่แม่
มันต้องบอกเจ้าเลย
เพิ่นเพิ่นว่าอยากกินขนมเนาะ
เออ
โอ้ยเห็นมาจังๆบัดนี้ก็ตรงกับเลขอันที่อาจารย์จุดอยู่ได้นะแม่เนาะ อาจารย์โรงเรียนเฮาเนาะปกติเพิ่นจุดเพิ่นเข้าหลายงวดเนาะแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่งมาอยู่
อ่า
สองสาม เดือนแม่นบ่แม่ ที่เข้าตลอดอ่ะ แม่นบ่ เพิ่งมีงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะแม่เนาะ
เออ
บ่แน่อาจจะมามื้องวดนี้ก็ได้
เออ มันเจ้า
อืมแม่น่าบอกว่าเพิ่นเพิ่นจุดไหว้ไหว้ไอ้ธูปอันนั้นบ่ครบแม่นบ่แม่ ก็เลยหลุดไปเนาะรูปที่จุดไหว้ที่ว่าเก้าดอกแม่นบ่แม่
เออ เจ็ดดอก
เออเพิ่นจุดเจ็ดดอก
เจ็ดดอกมันจุดจุดหกดอก
โอ้ห่วยมาโทรมาย่ำแม่น่ากินข้าวขอให้เลขเข้าเด้อแม่เด้องวดนี้เด้อเอ้ามาตามในโค้งสุดท้ายเลยนะคะแม่น่าเพิ่นก็จิตใจดีนะคะมีแนวทางดีๆเฮาก็อยากแบ่งปันกันเนาะแม่แล้วก็มื้อนี้โชคดีหลายเนาะแม่น้องโอโซนกระโดดมาบอกเลขเนาะแม่เนาะน้องบ่ได้บอกโดนแล้วเนาะค่ะสำหรับน้องโอโซนเนาะแม่บ่แน่งวดนี้น้องบอกว่าอยากกินขนมเนาะคุณผู้ชมอาจจะเป็นแนวทางดีๆก็ได้เนาะแม่ให้มาตรงๆเลยเลขน้องเนาะนี่เลขดังเนาะแม่
เออ
อืมเป็นจังไดแม่แม่น่าฝันดีบ่งวดนี้แม่ แม่น่าเป็นคนฝันแม่นเด้
บ่บ่บ่ฝันอย่างเงิน
ค่ะ
มันมันมันบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่บ่โอโซนมันไข่
โอ้เพิ่นกำลังหายมันบ่นี่ดีดองๆนี่ <laughs> พอพอหายปุ๊บบอกเลขปั๊บเลยว่าติโอ้ค่ะ อันอันเลขเลข
ได้มาแต่สายศูนย์สองศูนย์นั่น
เออบอกตัวถามตัว <laughs> พ่อใหญ่ฝันบ่จ้ะแม่พ่อใหญ่ก็ฝันแม่นฝันบ่
ฮะ
สามศูนย์
หืม
สามสอง
เว้า สองศูนย์เนี่ยเอามาแต่ใส
สามสอง
น่ะก็ไปหลายตู่หลาย
บะบัดนี้ บัดนี้สามสองบ่เพิ่นว่านั่น
อืม
อืม
เออสามสองครับ
เอ้าบัดนี้สามสองพร้อมเอ้าทั้งศูนย์สองทั้งสามสองให้มาก็แล้วกัน สองตัวนี่แหละเนาะ ให้มันถือเด้อลูกเด้อถือได้กินขนมเด้อลูก ถ้าถูกจะได้ค่าขนมไปฝากนะลูกนะให้มาเด้อให้มาเต็มๆเด้อลูกเด้องวดนี้เด้อ โอเคน้องโอโซน อันกินข้าวหลายๆเด้อลูกเด้อหายไข้ยัง หายไข้ยัง หืม
โอชอบกินลาบอยู่
ป๊าดได้กินลาบเลือดอีกบ่หรือลาบสุกลาบสุกบ่ลูก
ซุป
โอ้ดีมากดีมากลูกกินลาบสุกเด้อลูกเด้อ อ่ากินข้าวเยอะๆนะลูกเด้อ โอโซนเดี๋ยวถ้าถือเลขสิได้ค่าขนมเด้อลูก อืม
เอ๊ะ
โอเคครับ
อร่อยมีเนาะอร่อยมีขนมอยู่
ครับอันนี้รางวัลที่หนึ่งมันบ่ลูก ฮะ ศูนย์สองกับสามสองนี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
โอเค
โอเคดีมากลูกอ้าว ใส่ละไม่น่ากินข้าวอิ่มไป <laughs> ใส่ละ
นั่นดิ
เออเออโทรศัพท์ให้แม่น่าตัวลูกอ่าโอโซนกินข้าวหลายๆลูกไอ้เลขถือตรงๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะแม่
โอเค
โอเคขอขอบพระคุณจ้าสวัสดีครับน้องโอโซนกินข้าวเยอะๆนะลูก
โอเค
โอเคครับสวัสดีครับ ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นที่โชคดีกับช่องแพรพารวยเฮาหลายนะคะ น้องโอโซนเนาะค่ะผู้ชม หลังจากเพิ่นหายไข้หายป่วยเนาะค่ะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์เพิ่นกระโดดมาบอกเลขเลยนะคุณผู้ชม หลังจากที่น้องบ่ได้บอกโดนแล้วเนาะค่ะ น้องโอโซนเฮาเนาะค่ะเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ น้องกระโดดมาบอกเต็มๆจังๆเลยนะคุณผู้ชม เลขที่น้องบอกว่าเลขสิออกรอบแรกนะคะคือศูนย์สองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็แม่หน้าถามอีกรอบหนึ่งนะคะน้องบอกว่าออกสามสองนะคะคุณผู้ชมสามสองตัวนี้ตรงกับเลขที่แอดมินฝันนำนะคุณผู้ชมแพรพารวยฝันได้คืนวันพระใหญ่เลยคุณผู้ชมตรงกันคักตรงกันแน่นะคะแล้วก็เลขศูนย์แปดสองตัวนี้นะคะเป็นเลขธูปที่อาจารย์นะคะ ที่อยู่โรงเรียนตรงข้ามกับเพื่อนแม่นาเลยนะคะเพิ่นได้จุดธูปขอโชคขอชัยท่านผู้ชมหลังจากที่อาจารย์นะคะเป็นผอ.เพิ่นย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่นะท่านผู้ชม ได้สองสามเดือนเพิ่นขอถูกทุกงวดนะคะท่านผู้ชมมีงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะ เพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นจุดธูปบ่ครบท่านผู้ชมปกติเพิ่นจะขอ จุดขอก่อนเจ็ดดอกนะคะแล้วก็จะขอรูป ธูปเสียงทายนะคุณผู้ชมจุดธูปเสียงทายต่อนะคะ เพิ่นว่าพอจุดแล้วเพิ่นว่าโอ้ยธูปบ่ครบเนาะค่ะ หลุดไปนะคะงวดนี้เพิ่นว่า จุดครบแน่นอนนะคะแล้วก็หวังว่าเลขของอาจารย์เฮานะคะ ที่แม่หน้าได้มาแบ่งปันให้แฟนช่องเฮาจะแตกจังๆมาตรงๆอีกคือเขาท่านผู้ชมหลังจากที่เพิ่นรับโชครับทรัพย์มารายงวดเนาะค่ะงวดนี้ ขอให้แตกปังๆเขาจังๆบ่ว่าจะเป็นเลขอาจารย์หรือว่าเลขน้องโอโซนก็ตรงกันเนาะคุณผู้ชมตัดออกมาก็จะได้ศูนย์สอง ศูนย์แปดแล้วก็ แปดสองนะคะสำหรับเลขธูปอาจารย์นะคุณผู้ชมเลขน้องโอโซนก็คัดให้สองชุดสองหางเน้นๆนะคะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับแม่เฮานะคะหยิบจับไปพิจารณาจัดซื้อจัดหา ได้เลยนะคะท่านผู้ชมสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้นะคะผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคๆมันๆนึงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ